บุพเพสันนิวาส fever แล้วก็ดันมาตรงกับช่วงลอยกระทงพอดีเลื่อนไปแอปไหนก็เจอแต่ชุดไทยเรือนไทย
แล้วเชอรี่ก็ไปเจอที่นี่
อยู่ใกล้ๆแค่นี้เองนนทบุรี
ไม่ต้องขับรถไกล
ทับขวัญรีสอร์ท
บรรยากาศดีมาก
คือพอเลี้ยวรถเข้ามาก็ตัดขาดจากความวุ่นวายไปเลยอะ
คือมันแบบเหมือนคนละเมืองกันเลยอะ
พอเข้ามาถึงปุ๊บพี่ยามก็ต้อนรับดีมาก
เชอรี่ก็ต้องเดินเข้าไปเช็คอินก่อนเลย
ระหว่างเดินก็ขออวดหุ่นสักหน่อย
ในคลิปนี้เชอรี่
83แล้วนะ 152 นิดๆดูบรรยากาศร่มรื่นแล้วก็เป็นส่วนตัวมากที่นี่จะเช็คอินแล้วก็เช็คเอาท์ตอนบ่าย
ลดลงมาจาก ดูดิ ร่ม มาก
2นะกรงในรีสอร์ทจะสามารถถ่ายรูปได้อย่างอิสระนี้จะเป็นเรือนใหญ่ที่มีห้องอาหารเรือนว่าสวยแล้วด้านหน้าเรือนยังมีบึงบัวขนาดใหญ่ป่าเยอะมากอยากให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเฟอร์นิเจอร์ของเขาพิถีพิถันเลือกมาได้ดีมากสามารถนั่งถ่ายรูปได้ทุกตัวเลยเช็คอินเรือน
ถูกคะ เรือน ตัวเรือน ด้าน และก็มี เชอรี่ ก็ สามารถ เชอรี่
2,800 นะคะเรือนก็จะมีโต๊ะทานข้าวให้แบบได้ feel อยุธยามากเชอรี่ชอบที่รายละเอียดดีมากๆเลยอะ
ชาน นี้ มา ประตูนี้ก็งงอยู่นานกว่าจะเปิดได้
พอเปิดเข้าไปก็จะเป็นโต๊ะตู้เตียงต่างๆ
แอบมองขึ้นไปข้างบนไม่ได้หาอะไรนะ
หาแอร์ <laughs> กลัวไม่มีเชอรี่เป็นคนที่แพ้ยุงมากห้องสวยค่ะมีมุ้งให้เรียบร้อยตรงนี้ก็จะเป็นเว็บ
ส่วนประตู ไม่ต้องสมจริงมากก็ได้นะ
เปิดเข้าไปปุ๊บใจชื้นเลยมีน้ำอุ่นด้วยมีชักโครกที่อาบน้ำแยกโซนเปียกโซนแห้งอ่างล้างหน้าสวยงามสะอาดสะอ้านก็มีให้เย็นไหนดูหน่อยสิใส่อะไรไว้ให้มั่งถ่ายรูปได้ยันตู้เสื้อผ้าตู้ส่งตู้เซฟผ้าเช็ดตรงผ้าเช็ดตัว
อ่าง ตู้เย็น ดูดิ มี เสื้อคลุมอาบน้ำ
เฮ้ยแอบเสื้อคอกระเช้ากับผ้าถุงด้วย
เห็ด พอเช็คอินแล้ว
ที่นี่มีชุดไทยให้ด้วยนะคะเลือกหลายสีหลายแบบเลยพี่ๆคอยแต่งตัวให้เรา
มี จะมี แค่เลือกแล้วก็ยืนเฉยๆรู้สึกว่าตัวเองเป็น
แต่งเสร็จแล้วเชอรี่สวยไหมคะ สาวหวานแต่ก็เรียบร้อยมากงามอารมณ์แท้เดตะลึง
โชม สวย
สะพรึงสวยจะพึกแต่งเสร็จแล้วจะถ่ายรูปตรงไหนของรีสอร์ทก็ได้
ตะพลือ อยากจะบอกว่ามีเป็นร้อยวิวอะ
ถ่ายจนเหนื่อยขาลากแหกๆกันเลยทีเดียว
ถ่ายเสร็จแล้วก็หิว
ที่นี่สามารถกำหนดรับอาหารเย็นได้อย่างอิสระ
คือแบบว่ามึงอยากถ่ายเท่าไหร่ก็ถ่ายไป
พอถึงเวลาก็เอาอาหารมาวางไว้เขาก็มีการซีลกันแมลงให้ด้วยนะคะต่างๆนี่ก็ถูกใจจริงๆอาหารเขาก็คือไทยโบราณจริงๆเชอรี่สั่งเป็นเมี่ยงกลีบบัวกุ้งซอสมันไก่แล้วก็ถุงทอง
แล้วให้ ภาชนะ แล้ว แบบว่าสวยงามทุกอย่างไม่มีที่ติ น้ำพริก มัส อาหาร
ของเขาไม่ใช่หน้าตาดีอย่างเดียวนะชาติก็อร่อยด้วย
รส อันนี้อะไรอ่ะ
อ๋อข้าวเปล่ามันต้องมีข้าวด้วยเนาะนี่ภาชนะสวยงามในแบบอยุธยาจริงๆบัวก็จัดมาสวยงามอีกแล้วไม่ค่ะกินเลย
ดูสิ เมี่ยงกลีบ อยากจะบอกว่าเชอรี่ไม่เคยกินเลยอ่ะ
ไอ้ดอกบัวเนี่ยมันกินได้จริงๆหรอ
มันก็ต้องได้ดิมันเป็นเมนูอาหิวขนาดนี้ยัดแม่งเข้าไปเลย
อาหาร ส่วนอันนี้ก็มัสมั่นไก่
อ้าวพี่อึ่งลินน้ำเร็วๆสิหิวพี่เพิ่มก็กินไม่สนใจใคร
ดู พออิ่มแล้วก็ไปถ่ายรูปต่อกันสักกลุ่มสองกลุ่ม
ว่าแต่ถ่ายกลางคืนนี่มันก็น่ากลัวเนอะ
เนี่ยตรงเนี้ยตอนกลางคืนน่ะสวยมาก
พอกลับเรือน
อาบน้ำเสร็จก็เตรียมตัวเข้านอนกางมุ้งให้เรียบร้อยยุงค่อนข้างเยอะเพราะมีบึงบัวขนาดใหญ่มุ้งแล้วก็ไม่มีปัญหานอนก็เก็บเครื่องประดับคืนเขา
ก็จัดแจง ที่นี่ แต่พอกางมุ้ง ก่อน แล้วก็ถ่ายรูป
ต่อยตะกรุบสองกลุ่มมันไม่เคยใส่ชุดอย่างนี้อะเนาะแล้วที่นี่ก็ยังกำหนดเวลารับอาหารเช้าได้อีกนะบอกไปว่าการเช็คอินหนึ่งคืนฟรีอาหารเย็นแล้วก็อาหารเช้าด้วยสั่งเป็นชุดอาหารเช้า
ก็คน แล้ว เชอรี่ลืม แต่รับ เชอรี่ ชุดข้าวผัด
แล้วก็ชุดข้าวต้ม
ก็จะมีกาแฟขนมปัง
ขนมหวานผลไม้
ได้กินอาหาร
เช้าในบรรยากาศแบบนี้ดูสิดูสินกร้อง
ฟังเสียง กับแสงแดด
แดดอ่อนๆที่รอดเข้ามาทางระเบียงไม้ที่ร่มรื่นและได้ทานอาหารอร่อยๆกับครอบครัวคือความสุขที่สุดแล้ว
ใต้ต้นไม้ ได้อยู่ นี่แหละ ขนมชั้นที่นี่นุ่มมาก
ขนมปังปิ้งก็มีมาให้ทั้งเนยแล้วก็แยมแล้วก็เตรียมตัวเช็คเอาท์เช็คเอาท์ก็ถ่ายรูปอีกหนึ่งกลุ่ม
พออิ่ม ก่อน อยากจะบอกว่ามุมถ่ายรูปสวยๆมีพลังเท่าไหร่ก็ถ่ายเข้าไป
เพียบ เพื่อนๆที่อยากได้โลแบบย้อนยุค
เชอรี่แนะนำที่นี่เลย private มาก
ได้รูปสวยๆกลับไปแน่นอน